เลขเด็ด เลขเด่น ลอตเตอรี่งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลข สามตัวหน้า เลขสามตัวหน้า ห้า เก้า หก เลขเด่น สามตัวหน้า ห้า เก้า หก ห้า เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ฟังซ้ำนะคะ เลขเด่น สามตัวหน้า รางวัลละ สี่พัน บาท เลขเด่นสามตัวหน้ารางวัลละ สี่พัน บาท เลขเด่นได้แก่ ห้า เก้า หก ห้า เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ต่อไป เลขเด่น เลขเด่น สามตัวหลัง รางวัลละ สี่พัน บาท ได้แก่ สาม เจ็ด หก สาม เจ็ด หก สาม เจ็ด หก สอง แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง แปด เก้า ห้า สาม เก้า ห้า สาม เก้า เจ็ด สอง หก เจ็ด สอง หก ฟังซ้ำนะคะเลขเด่น เลขเด่นสามตัวหลัง สามหกเจ็ด สามหกเจ็ด สองแปดเก้า สองแปดเก้า ห้าสามเก้า ห้าสามเก้า เจ็ดสองหก เจ็ดสองหก เลขเด่น เลขเด่น สองตัวล่าง เลขเด่นสองตัวล่างรางวัลละ สองพัน บาทได้แก่ หกแปด หกแปด สามหนึ่ง สามหนึ่ง สองหนึ่ง สองหนึ่ง สามสี่ สามสี่ สี่สาม สี่สาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด ทวนนะคะ หกแปด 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 สามหนึ่ง สามหนึ่ง สองหนึ่ง สองหนึ่ง สามสี่ สามสี่ สี่สาม สี่สาม หนึ่งเจ็ด ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ด้วยค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปขอให้ทุกท่านโชคดีมั่งคั่งร่ำรวย และถูกหวย ได้เงินก้อนโตนะคะ